สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้แอ๊ตเสรีก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการฉีดพ่นฮอร์โมนนะคะ วันนี้แอ๊ตเสรีก็จะใช้สูตร สามพลังบวกเข้าด้วยกันนะคะ เป็นพลังคูณสามไปเลยค่ะ ก็จะมีฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่ที่แอ๊ตเสรีเคยทำวิธีทำให้ดูแล้วนะคะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลนะคะ แล้วก็บำรุงดอกบำรุงผลนะคะ ส่วนนี้เป็นฮอร์โมนนมนะคะ ฮอร์โมนนมก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วในคลิปที่ผ่านมา ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ฮอร์โมนนมก็จะช่วยในการบำรุงใบนะคะ ส่วนนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยในการตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ช่วยให้ รากพืชของเราแข็งแรงหาอาหารได้เก่งขึ้นนะคะ วันนี้เสรีก็จะรวมเข้าด้วยกันเลย สูตรพลังคูณสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เป็นขวดขวดน้ำห้าลิตรนะคะ ก็กะกะเอานะคะ ไม่ได้มีสูตรตายตัว อันนี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะก็กะเอานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ก็กะเอานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อส่วนผสมเติมเข้าไปในขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอสเสรีก็จะพาทุกคนไปฉีดพ่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกใบกะเพรานะคะ ก็คือหว่านเมล็ดไว้ เมื่อเราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปฉีดพ่นกันเลยค่ะ ช่วงเวลาเช้าอย่างนี้นะคะ ก่อนแปดโมงหรือก่อนเก้าโมงจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการฉีดฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าช่วงปากใบกำลังเปิด เราก็จะหงายหัวพ่นขึ้นอย่างนี้นะคะ หงายหัวพ่นขึ้น เพื่อที่เราจะฉีดใต้ใบนะคะ ปากใบ ช่วงปากใบกำลังเปิด เพื่อจะได้รับอาหารหรือฮอร์โมน <coughs> ได้อย่างเต็มที่นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดกันเลยค่ะ ก็ฉีดพ่นไปเลยนะคะ ฉีดพ่นทางใบให้ทั่วๆเลยนะคะ แอสเสรีก็จะฉีดเจ็ดวันครั้งนะคะ ก็จะเป็นทุกวันอาทิตย์ นี่นะคะ ก็ฉีด ถ้าต้นไหนใหญ่ๆก็หงายใบหงายเอ่อหัวฉีดขึ้นนะคะ อันนี้ก็เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ที่แอสเสรีมาปลูกผักอยู่ตรงนี้ นี่ก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ พริก นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือตอแหล กำลังออกลูกแล้วนะคะ มะเขือสะดิ้ง นี่ก็จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาว นี่ก็มะเขือเหมือนกันค่ะ อย่างหนวดฤาษีก็ฉีดพ่นได้เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นแมงลักค่ะ หรือผักอีตู่ เพิ่งลง ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นทานตะวันนะคะ ปลูกผสมผสมกันไว้ สำหรับวันนี้แอ๊ตเสรีก็ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ